คุณผู้ชมครับนอกจากรายการของทางสถานีแล้วพรุ่งนี้เช้าชวนคุณผู้ชมมาฟังข่าวชาวบ้านรวดเร็วฉับไวในรายการข่าวยามเช้าเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ NBT ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของทางสถานีแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
จำกลับลืมอยากลืมกับจำ ยังจำได้ไหม จำกลับลืมอยากลืมกับจำ ยังจำได้ไหม จำกลับลืมอยากลืม